ตรงนี้จะไม่มีอู่แล้ว เดี๋ยวเราจะย้ายนะครับ ศูนย์บริการทั้งหมดขอ 2 เดือนนะครับ เดี๋ยวมาเจอกันแสงอรุณออโต้เซอร์วิสนะ พูดถึงเรื่อง service นะครับ ข่าวดีสำหรับ FC TikTok FC Facebook FC แสงอรุณทุกคนนะครับ ศูนย์บริการตรงนี้ครับที่เห็นนะครับอลังอะไรนะครับ ทั้งหมดนะครับ ปัจจุบันนะก็เรียบได้ที่มาแล้ว 1 แปลง อยู่ข้ามสะพานเมืองใหม่ไปข้อกระบือนะครับ 8 ไร่ เดี๋ยวเราจะย้ายนะครับ ศูนย์บริการทั้งหมดไปอยู่เนื้อที่ 8 ไร่ 8 ไร่ทำอะไรบ้างทำเครื่องเกียร์ช่วงล่างสี เปลี่ยนไฟหน้าไฟท้ายไฟถอยไฟเบรกซักเบาะซักพรมขัดเคลือบสีติดฟิล์ม เย็บเบาะหนัง เปลี่ยนยาง เปลี่ยนแม็กถ่ายน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์น้ำมันเฟืองท้ายน้ำมันเบรกแบตเตอรี่ เปลี่ยนกระจกติดฟิล์มคอนโซลสวิตช์ระบบไฟฟ้าไดไฟแอร์ทุกอย่างที่รถยนต์มือสองต้องใช้เฮียมีช่างทุกตำแหน่ง standby อยู่เนื้อที่ 8 ไร่ มีร้านกาแฟด้วย ลูกค้าซื้อรถกับเฮียไป อยากมาหาเฮียมาถ่ายรูปเล่นกับเฮียมากินกาแฟ มาเอารถมาถ่ายน้ำมันเครื่อง น้ำมันเครื่องเดี๋ยวจัดโปรโมชั่นเลย และใช้ของบางจาก synthetic ด้วย แล้วเรามีของเชลด้วยเชลเราก็เป็นตัวแทนด้วยบางจากเชลเราเป็นตัวแทนหมดคาร์ตอนปตทเราก็เป็นตัวแทนผ้าเบรกเราใช้แอมโบนะเบนดิกลูกหมากตอง3ตอง5ของแท้นะ ใช้หมดนะพวกนี้เราเป็นตัวแทนกับโรงงานเป็นยี่ปัวซาปัวของวรจักรเลย ได้ของดีราคาถูกอะไรที่รถยนต์ต้องใช้อยู่ในเนื้อที่ 8 ไร่ มีจุดบริการลูกค้ามีห้องพักลูกค้านั่งดู Netflix ได้แอร์เย็นตลอดเข้าไปสบายสบายไฮดรอลิกฮอยเนี่ยเกียร์ลงทั้งหมด 16 ตัวรถเข้ามายกขึ้นยกขึ้นยกขึ้นดูเรียงเลย ช่างรับเหมาโครงสร้างไปช่างพื้นไป ช่างห้องพักคนงานไปช่างทำห้องน้ำช่างกระจกช่างอลูมิเนียมแยกทุกอย่างทำมาประกอบกัน ดูแลแบบพรีเมียมเลย และขายราคาถูกเหมือนเดิมไม่เพิ่ม และตรงนี้ทำอะไรต่อครับ เนื้อที่ตรงนี้ 5 ไร่นะครับ 5 ไร่นะข้างหลังจะถมต่ออีก2นะเป็น 7 นะ แล้วก็ด้านหลังตรงนั้นเขาจะหลังร้านไม้เขาก็จะปล่อยให้เช่าด้วยอีก 3 ไร่ ถ้าเฮียทำเต็มที่คือ 10 ไร่นะ แต่ตรงนี้จะไม่มีอู่แล้ว ตรงนี้เฮียจะจอดรถขายหมดเลย เพราะฉะนั้นนะครับ ทุกคนที่มาดูรถที่สาขา1ถนนเอกชัยนะ จังหวัดสมุทรสาครของเรานะ ฝั่งนู้นรถเก๋ง100 คัน ฝั่งนี้นะครับจะเป็นรถกระบะทั้งหมด100 คันนะฮะ จะเดินดูรถกันนะครับ ผมบอกเลยนะครับ เดินกันขาขวิดเจลเนี่ยพูดกันปากแตกปากห้อย รถเป็น100 คันจะอยู่ไปยันหลังเลย แล้วก็จะมีรถยุโรปด้วย รถพรีเมียมด้วย รถครอบครัวด้วย ทุกอย่างก็คือพูดง่ายๆนึกว่าตลาดรถแต่มีเราเจ้าเดียว รถประมาณ 200-300 คันอยู่ตรงนี้หมดเลย อัดพรีเมียมเลย แห่งแรกเลยในจังหวัดเลยที่แบบพรีเมียมเลยมีทุกอย่างมีรถที่เลือกทุกรุ่นนะครับ และก็ศูนย์บริการ 8 ไร่และตรงนี้ 5 ไร่ทำเต็มระบบหมด ไม่ได้ซื้อรถกับผมมาทำได้นะครับ เพราะว่าอู่ที่เราทำเนี่ยเราจะเปิด car care ด้วยซักเบาะซักพรมถ่ายน้ำมันเครื่องเปลี่ยนผ้าเบรกด้วย แต่ถ้าใครซื้อรถกับผมนะครับจะได้ราคาพิเศษเผื่อรถมาเปลี่ยนผ้าเบรกถ่ายน้ำมันเครื่องเปลี่ยนยางก็คือราคาที่เราจะต้นทุนไปเลย แต่ถ้าใครไม่ได้ซื้อรถกับเรานะครับเราก็รับทำด้วยเพราะเราก็เปิดอู่ซ่อมรถเฮียเนี่ยต้องบอกเลยเฮียเนี่ยตอนเด็กๆนะเกิดมาเนี่ยพ่อเฮียเป็นช่างซ่อมรถและเฮียเนี่ยก็มีความคุ้นเคยกับการซ่อมรถตลอดเวลาตอนเด็กๆเฮียก็ซ่อมรถนะครับแล้วก็เก็บเงินวางบิลไปวางบิลตามโรงงานเพราะจังหวัดเราเนี่ยนิคมโรงงานมันเยอะนะครับเราก็ไปซ่อมรถแล้วก็เก็บเงินสิ้นเดือนนะครับนี่ก็เป็นอาชีพติดตัวมาปัจจุบันพี่สาวทำอยู่นะครับทีเนี้ยอู่กับเต็นท์เนี่ยมันขยายทั้งคู่มันก็เบียดกันก็เลยตัดสินใจ ย้ายพี่สาวอู่ซ่อมรถอะไปอยู่เนื้อที่8ไร่ตรงนั้นนะครับอยู่ติดกับวัดราชรังสรรค์อยู่ติดกับปั๊มคาเทคนะครับข้ามสะพานไปถึงเลยนะครับแล้วมันห่างกับเราแค่2กิโลนะครับแล้วให้ตรงนู้นนะเซ็ตรถให้เราหมดเลยแล้วเรามาขายอย่างเดียวให้รถมันสวยมันเอี่ยมมันเลี่ยมมันเงาเลยแล้วเรามาขายที่นี่อย่างเดียวเนื้อที่ของเราตรงนี้5ไร่ตรงนู้น8ไร่ทำเต็มระบบพื้นที่หมดเราก็ทำอู่อยู่ปัจจุบันเราก็ไปทำตรงนู้นเราก็จะได้รับงานขาจรมากขึ้นเพราะว่าแยกออกจากเต็นท์โดยสิ้นเชิงเพราะว่าบางคนขับมาเฮ้ยเต็นท์รถหรือเปล่าเขาเปิดอู่ให้ทำรถเขาขายอย่างเดียวหรือเปล่าบางทีเขาก็ไม่เข้าใจก็ไม่กล้าเข้าลูกค้าไม่กล้าเข้าแต่พอเราไปตรงนู้นปุ๊บมันแยกชัดเจนเลยขึ้นเลยแสงอรุณออโต้เซอร์วิสอย่างเดียวแล้วตรงนี้ก็ป้ายปลดป้ายออกหมดขึ้นแค่แสงอรุณออโต้คาร์ขายรถมือสองคุณภาพราคาถูกอย่างเดียวขายอย่างเดียวแยกกันสิ้นเชิงเลยขอ2เดือนนะครับขายน้ำมันเครื่องเริ่มต้น600บาทผ้าเบรกเริ่มต้น500บาทเดี๋ยวมาเจอกันแสงอรุณออโต้เซอร์วิสนะ